พวกเราคือแวมไพร์สามตระกูลสุดท้ายที่เหลืออยู่ ตระกูลของข้าเป็นแวมไพร์ที่ไม่ต้องดื่มเลือด
ท่านครับ ผมจับเหยื่อมาให้ท่านสิบคน ท่านจะกินเลยไหมครับ
บัดซบจริงๆ ข้าบอกแล้วไงว่าอย่าทำร้ายมนุษย์เนี่ย ตระกูลของข้าเนี่ยไม่ต้องดื่มเลือดมนุษย์หรอก ข้ากินแค่น้ำส้มก็พอแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมขอเอาเหยื่อ ไปแบ่งให้เพื่อนๆได้ไหมครับ
ไม่ได้ ข้าบอกแล้วไงว่าอย่าทำร้ายมนุษย์เนี่ย
เพราะท่านสั่งให้ไม่ทำร้ายมนุษย์ ท่านรู้ไหมครับ ตอนนี้ลูกน้องของท่าน หิวโซจนจะตายกันหมดแล้ว
ตระกูลของข้าเป็นแวมไพร์ที่โดนแดดได้
คุณนิวคะ เข้าไปในร่มเถอะค่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว
จะเข้าไปทำไม แดดตอนเที่ยงเนี่ยมันเร้าใจจริงๆ
ฉันทนแดดไม่ได้แบบคุณนิวนะคะ ขอเข้าไปหลบข้างในได้ไหม
ไม่ได้ ฉันเป็นคนขี้เหงา เธอต้องอยู่เป็นเพื่อนฉันสิ
ฉันทนไม่ไหวแล้ว
เธอโดนแดดเผาไปกี่คนซะละ ตอนนี้ฉันเหลือลูกน้อยกี่คนเนี่ย ฮ่า
ส่วนตระกูลของข้าเป็นแวมไพร์ที่เก่งในการขยายเผ่าพันธุ์ที่ท่านเรียกมาประชุมวันนี้ ต้องการอะไรหรือ
ที่ข้าเรียกประชุมวันนี้เนี่ย ข้าต้องการให้สองตระกูลเลิกทำร้ายมนุษย์ซะ
ที่ท่านพูดออกมาน่ะ ท่านคิดหรือยัง ใจเย็นเด็กสมบูรณ์
ตระกูลของเจ้านั่นได้กินเลือดไม่ได้เหลืออะไรอยู่แล้วไง
เห็นแก่ตัวจริงๆ
ข้าไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่พวกเจ้ารู้อะไรไหม ตอนนี้ประชากรมนุษย์เนี่ยลดลงไวมาก เพราะว่าทั้งสองตระกูลของพวกเจ้านั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไม่เกินหนึ่งร้อยปี มนุษย์ต้องสูญพันธุ์แน่ๆ เพราะถึงตอนนั้นจริงๆเนี่ย พวกเจ้าก็ต้องตาย เพราะไม่มีอาหาร ข้าหวังดีกับพวกเจ้าจริงๆนะเนี่ย
เผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีทางสูญพันธุ์หรอก เพราะว่าข้า จะกลายร่างเป็นมนุษย์ แล้วไปขยายเผ่าพันธุ์ของข้าเอง เจ้าน่ะ เก็บความหวังดีของเจ้าไว้เถอะ
เจ้าต้องเชื่อข้านะ ข้าหวังดีกับเจ้าจริงๆ
ตอนเนี้ยตระกูลของข้ามีข้าเพียงคนเดียวส่วนลูกน้องของข้าก็เหลือไม่กี่คน มันคงไม่ทำให้มนุษย์สูญพันธุ์หรอกนะ
เฮ้ยนะมันเกิดเนี่ย
นี่คือมนุษย์คนสุดท้าย ที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้
นี่เจ้าเป็นสมุนของบาสนี่ทำไมถึงมาช่วยข้าล่ะ
ถ้าข้าอยู่กับบาสต่อ ข้าคงตายตั้งแต่หนึ่งร้อยปีที่แล้วแหละ เพราะบาสไม่ยอมให้ข้ากินเลือดมนุษย์ ว่าแต่ท่าน ไหนท่านบอกว่าท่านจะไปขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ไง ทำไมมนุษย์ถึงสูญพันธุ์แบบนี้
ข้าลืมไปอ่ะ ว่าข้าเป็นหมัน แต่ยังไงอ่ะเราก็ต้องตายอยู่ดีเพราะข้า เพิ่งกินมนุษย์คนสุดท้ายไป
ยังไม่หมดหนทางหรอก ถ้าท่านอยากจะรอด ท่านต้องมาขโมยพลังของบาสมา ทางเดียวที่จะทำให้บาสตาย คือโดนแดด นั่นนิว จากตระกูลที่โดนแดดได้ นิวเพิ่งตายไป เพราะไม่มีอะไรกิน
แล้วนิวเกี่ยวอะไร
ท่านต้องไปขโมยพลังของนิวมาโดยการกินขี้ไคลจากผิวหนังของนิว จะทำให้ท่านทนต่อแดดได้ หลังจากนั้น ท่านก็แค่ทำให้บาสโดนแดด ท่านลองเอาผ้าออกดูสิ
ข้าโดนแดดได้จริงด้วย
คราวนี้ก็ถึงเวลากำจัดบาสแล้วล่ะ
บาส ทำไมเจ้ามาอยู่ในสภาพนี้ล่ะ
หนีไป
หนีไปงั้นเหรอหมายความว่าไง เฮ้ย นิว เจ้ายังไม่ตายเหรอ
ใครบอกว่าตายกันล่ะ ข้าแค่สะกดไว้
นี่มันเรื่องอะไรกัน
ก็มันต้องการเป็นแวมไพร์ที่มีพลังทั้งสามตระกูล
มันบังคับให้เรากินบางสิ่งแล้วพลังเราก็เสื่อมลง
อย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นน่ะเจ้าอ่ะ ถ้า เฮ้ย พลังข้าหายไปไหนอ่ะเฮ้ย
เจ้าคงลืมไปแล้วสินะ ว่าเจ้ากินอะไรเข้าไป พลังของพวกเจ้าทั้งสามตระกูล ข้าขอแล้วกันนะ